แล้ววิธีการคุยแบบไหนบางคนอุ้ยคุยกับลูกทั้งวันเลยค่ะแต่ว่าทำไมลูกยังพูดช้าอยู่คะอาจารย์
อืม อืม คือข้อแนะนำเบื้องต้นนะคะจริงๆเราก็เราจะให้ทำแบบนี้ค่ะเราก็สมมติว่าคุณหมอแอมเป็นลูกนะคะเราจะให้จับมือค่ะจับมือลูกนะคะเราก็จ้องตาเขาไว้นะคะแล้วก็พูดกับเขาค่ะ <laughs> คือต้องทำประมาณนี้เลยนะคะ
ค่ะ อา อุ๊ยเขินค่ะ <laughs> อา
แล้วเขาอะค่ะจะจ้องตาเราเพราะว่าพอถึงเวลาเราจ้องตาเขาเห็นไหมคะหมอแอมก็ไม่หลบตาเราแล้วเวลาเราอ้าปากค่ะคุณหมอแอมเราก็จะเห็นนะคะว่าแม่มอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาก็จะรู้เลยค่ะว่าการขยับปากพูดเนี่ยมันทำอย่างนี้นี่เอง
อา อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าการที่เราอยู่กับมือถือนานๆเนี่ยอยู่ดีๆเสียงมันก็ลอยมาตามทุกทิศทุกทาง
อา
ไม่รู้ว่ามันออกมาจากปากด้วยวิธีการไหนแต่ถ้าการที่เราเห็นรูปปากที่มันเปลี่ยนไปแล้วพอขยับปากปุ๊บเสียงมันออกมาค่ะคุณแม่อันนี้เป็นเบื้องต้นที่น่าจะลองทำก่อนว่าลองดูซิว่าถ้าทำแบบนี้ทุกครั้งของการพูดคุยกัน
อ๋อ อืม อือฮึ
เขาจะเปลี่ยนไปไหมกับการที่จะพยายามทำให้เสียงมันออกมาจากปากค่ะ
อืมสรุปก็คือว่าให้พยายามมองหน้าสบตาลูกด้ว่ยอย่าทำตัวเหมือนยูทูบที่เสียงลอยมาจากไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม่คะแล้วก็บางทีจะสังเกตเลยเนาะว่าถ้าเรามองหน้าสบตาเด็กเนี่ยค่ะแล้วแบบว่าเวลาเราพูดอย่างนี้
อืม ใช ใช่ ใช่ <laughs> ใช ค่ะ อืม อา อืม อา
ช้าๆชัดๆเด็กก็จะชอบมองตามองปาก่เราใช่ไหมคะสักพักห่นึ่งก็จะแบบเตอะปุ๊
อา ใช ใช อา
อาอย่างเงี้ย
รู้แล้วว่าจะทำปากยังไงกับอีกอันหนึ่งนะคะที่ก็น่าจะลองดูนะคะเขาบอกว่ากินไอติมค่ะอันนี้เด็กชอบอยู่แล้วแต่ว่าคุณหมอเคยแนะนำนะคะว่าเวลาที่เรากินไอติมเนี่ย
อา
เราต้องเลีย
อือฮึ
ไอติมถูกไหมคะเวลาที่เราเลียไอติมเนี่ยลิ้นมันจะเคลื่อนไหวค่ะ
อ๋อ
ก็คือเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ทำให้ลูกพูดได้เหมือนกันนะคะเขาบอกคำแนะนำ
เป็นกุศโลบายที่ซับซ้อนมาก
<laughs> ซับซ้อน หรือว่าการเป่าลูกโป่ง
<laughs> อ๋อ
เด็กก็จะอาจจะอยากเป่าลูกโป่งมันทำให้รูปปากเปลี่ยนค่ะเพราะว่าคนพูดไม่ได้ที่เราอาจจะเรียกว่ากลุ่มนี้ว่าขาดโอกาสหรือไม่ได้ฝึกแต่แรกเนี่ยเขาไม่รู้จริงๆว่ารูปปากมันเคลื่อนที่เปลี่ยนแปลงไปได้ยังไงเพราะฉะนั้นทำไงก็ได้ให้ฝึกให้ปากมันเปลี่ยนรูปได้อะ
อะฮะ อ๋อ อ๋อใช่เพราะว่าบางทีเราแอบไปดูในห้องบำบัดการพูดอะค่ะก็จะเห็นต้องบางทีแบบเราฝึกลูกพูดอย่างเงี้ย
ค่ะ อา
R O E U อย่างเงี้ยลูกพูดไม่ได้
อา ค่ะ
แบบเด็กบางคนต้องไปเริ่มตั้งแต่
อา อา
อย่างเงี้ยเริ่ม
อย่างไงอย่างงั้นเลย
ดอดอปอปอมอมออย่างเงี้ยเริ่มจากอันนั้นเลยซึ่งอาจารย์กำลังจะบอกเราเนาะว่าบางทีเรามาฝึกบปปูปูอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เราอาจจะฝึกจากการเป่าปาก
ใช่ ใช่ อืม อา ใช่
อย่างนี้ก็ได้หรือว่า
อาแงใช่
ลิ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็เป็น่กิจกรรมในบ้านที่จะช่วยฝึกการขยับปากให้เขาเรียนรู้ว่าจะขยับปากยังไงใช่ไหมคะมัน่จริงบางทีแบบมันเป็นใต้ตมจริงๆเนาะอาจารย์ใต้แบบเอ้ยนิดนึงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาเพิ่งรู้ว่าการเลียไอติมก็ช่วยให้ลูกพูดได้นะคะ
อา ใช ใช่ อา <laughs> ใช ค่ะ อื มๆ อืม ใช่ <laughs> จริงๆจริงๆไม่อยากจะบอกใช่
เป็นทริคที่ดีเป็นทริคที่ดีเชื่อว่าเด็กๆก็
ค่ะ
happy ด้วยเหมือนกั่น
ใช ค่ะอา